โอ้แต่ถ้ามันก๊อป skill ได้ละเอียดขนาดนั้นจริงๆคือแม่งน่ากลัวมากเลยนะอารมณ์แบบทำอะไรก็เก่งไปหมดอะแม่งก๊อปฝั่งตรงข้ามมาใช้
あんたまだ射程圏外っしょ。
นี่คำนวณระยะยิงได้ว่ะเหมือนศึกษามาแล้ว
もうまい。もう一丁行くぞナギ。
เอาอีกแค่
さっきと同じ軌道。止めろライチ、イガグリ。
เฮีย
チャンス。
เดาะ overhead kick โอ้โหแม่งเวอร์มากมึงเก่งไปปะ
やめろ。
มันไม่ใช่ความผิดทั้งคู่อ่ะ
この試合に負けたら終わり。
คือผมรู้สึกมันไม่ใช่ความผิดทั้งคู่อ่ะแต่อีกฝั่งมันเก่งเกินไปว่ะแม่งเก่งแบบนักบอลจริงๆยังทำไม่ได้ขนาดนั้นเลยครับสมเป็นการ์ตูนจริงๆว่ะ
おサイドブラバー。
เฮ้ย มีคนเร็วเท่ากันเลยเหรอ
早い。
เร็วกว่าด้วย
ちぎりが速さで負けた。
พอพอประกบไอหัวขาวปุ๊บไอ้นี่ก็ว่างไงวิ่งทะลวงใช่ไหมโอ้ไม่ว่ะยิงเลยเหรอ เกิน โอ้โหมึงยิงไกลกันเวอร์มากอ่ะ
テリトリーってどういう意味？
territory แปลว่าอะไรนี่มึงไม่รู้เหรอถ้าเป็นอย่างนี้ก็ยากอ่ะ
絶望的に勝てる気がしない。いいねいいね。
ดีใจอ่ะ
楽しくなってきた。
เจอคนโหด
バチラ、何言ってんだお前。えだってめちゃめちゃすごくない？
ๆอ่ามันเจอคนเก่งไง
このさんにん。上がる上がる。あ、もうさんゼロだぞ。このままやった。え、潔ビビってんの？
อุ้ย
確かにあいつらのゴールはスーパースペシャルだよね。だったら簡単じゃん。こっちも
อืม
スーパースペシャルになればいい。
เล่นให้เต็มที่ใช่ไหม
こいつらからゴールを奪うときは自分の限界を超えてるってことでしょ。
อ่า
来いよバチラめぐる。あいよ、ぶち抜け。
เอาแล้วสับหลอก
超速シザース。
เชียร์เร็วเกิน
左と見せかけて右だろ。
อือหื
ルーレットスピン。
อไอตัวที่วิ่งเร็วครับทำไงหลอกม้วน นี่ไง
宇宙エラスコ
อิลาสติโก
できた。
เชีย สวัสดีครับผมมาโดเบตจากโลกอนาคตเองนะครับตอนที่อัดคลิปนี้อยู่เนี่ยผมไม่ได้พูดถึงเรื่องอิลาสติโกไว้นะก็เลยอยากจะแวะมาเสริมสักนิดนึงนะพอดีผมเห็นมันเป็นเรื่องน่าสนใจดีเหมือนกันนะตัวของบาจิระเนี่ยได้ใช้ skill ที่เป็นหนึ่งในท่าเลี้ยงท่าฟุตบอลที่ค่อนข้างจะหาคนใช้เป็นๆเก่งๆเนี่ยยากเหมือนกันนะครับคือปกติท่าอิลาสติโกอ่ะมันเป็นท่าที่ทำยากอยู่แล้วนะครับที่มันเจ๋งไปกว่านั้นเนี่ยคือทำบนพื้นก็ว่ายากแล้วแต่ว่าบาจิระบอกว่าโชว์เลยอิลาสติโกกลางอากาศนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าตั้งใจเหมือนกันนะครับนักฟุตบอลในชีวิตจริงที่ทำอิลาสติโกได้ทั้งแบบบนพื้นและก็กลางอากาศที่แบบเก่งมากๆจริงๆเนี่ยก็คือโรนัลดินโญ่นะฮะซึ่งเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยบาจิระเองก็ได้แรงบันดาลใจในเรื่องของ skill การเล่นฟุตบอลเนี่ยมาจากโรนัลดินโญ่ด้วยนะฮะก็เลยไม่ค่อยรู้สึกแปลกใจที่จะทำท่าอะไรยากๆแบบนั้นได้นะฮะผมว่ามันเจ๋งดีก็เลยรู้สึกอยากเอามาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งฮะ
俺たちは世界一のストライカーになるためにここにいるんだ。
お前らくらい倒せなきゃそれまでのストライカーってことだね。
ก็พูดถูกอ่ะมันก็ต้องทำให้เต็มที่ป่ะวะ
お前の言う通りだ。これが俺のサッカー人生の最後の真剣勝負だとしたら。
เออมันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วเพราะว่าจะไปกลัวอะไรวะก็ต้องเล่นให้เต็มที่อ่ะโอ้มัน เชียลาโบน่า เป็นวิธียิงแบบยิงค่อยขา ใช่แม่งยิงลาโบน่าได้โคตรสวยเลย คือการยิงด้วยลาโบน่าเนี่ยจะเป็นการยิงด้วยการไขว้ขาหลอกนะฮะเอาขาสมมุติว่าจะใช้ขาซ้ายยิงใช่ไหมก็ยื่นขาขวาไปข้างหน้าแล้วหลอกหมุนขาซ้ายมาม้วนเตะจากด้านหลังนะฮะซึ่งเป็นท่ายิงที่ต้องใช้เทคนิคและก็ skill ค่อนข้างจะสูงมากๆนะฮะส่วนมากเนี่ยเราจะเห็นเทคนิคราโบน่าเนี่ยเอาไปใช้ในการเปิดเพื่อให้เพื่อนไปหม่งประตูหรืออะไรแบบนี้มากกว่านะฮะซึ่งมันจะไม่ค่อยมีแบบว่าช็อตที่เป็นประตูเยอะเท่าไหร่ฮะหายากมากจริงๆฮะกว่าผมจะหาคลิปยิงประตูด้วยราโบน่าสวยๆได้ที่ผมหมดเวลาไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันนะฮะ ก็แค่ทำให้มันเต็มที่ก็พอใช่ไหมบาจิระบอกไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้ว
自分の限界を超えたプレーだけが
จริงเล่นให้เต็มที่
ゴールになる。
คือผมว่าแท็กติกเรื่องอะไรเงี้ยมันมีอยู่แต่หลังๆแม่งน่าจะเป็นอารมณ์แบบ <laughs> น่าจะเริ่มเป็นการ์ตูนโชเน็นหน่อยๆแล้วใส่พลังเล่นกันแล้วตรงนี้แต่ที่ว่ามามันก็ถูกหมดนะเว้ยก็แค่ทำให้มันเต็มที่ปะวะในเมื่อมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วชนะก็ได้ไปต่อแพ้ก็กลับบ้านแต่ในเมื่อยังมีโอกาสแข่งอยู่ก็แข่งให้เต็มที่ไง ลากคอมา
限界を超えるってのは無茶苦茶すればいいってわけじゃないぞ。
เออมันฝืนตัวเองเยอะไปหน่อยนะเมื่อกี้
ナイスバチラ。この試合中に進化しなきゃ勝てないってことだろ。
ถูกเลยแหละคือถ้ามึงไม่เก่งขึ้นก็ไม่ผ่านไปได้เลย
だね。バチラのプレーで俺たちの意識が変わった。ライチ、レオにマンツーマンでついてくれ。
はあ、なんだよそれ。
俺と体格のいいお前で挟み込む。空いたスペースはチギリとガガマルでカバーして、ナギより先にあいつ潰さなきゃさっきと同じようにやられる。
เริ่มเซตแผนป้องกันละ
それでいこう。フォーメーション修正しろ。くそ、俺のセクシーフットボールができねえポジションじゃねえか。
เซ็กซี่ฟุตบอล
任せろ。もう一回俺がゴールまで切り裂いてやる。
ไอ้เหี้ยทันปะวะนะ
させるかよ。今度は俺が潰す。終われるかよ。
อุ้ยไม่ทัน
届いたぞノルマン。
ナイスチギリ、よく触った。
เฮ้ยทันเหรอ เออเอาหน้ารับเลยเหรอ
イガグリ。
เฮ้ย for the team ว่ะมาแล้ว
来いよパッツン前髪。
สวนกลับ
そう何回もぶち抜けると思うなよ。
うん、知ってる。でもさっきとは違うよ。
รอบนี้มันไม่ได้สู้คนเดียวแล้วไง
戦ってるのは俺だけじゃ。チーム Z 覚醒タイム。
เอาว่ะ
ミドルシュートが決まる確率は跳ね上がる。まだ遠い。進化しなきゃゴールは奪えない。
ビビんな国神、勝負しろ。
เออโดนด่า
スーパーヒーローになるんだろう。
เออ
そうか、そうだ、スーパーヒーローなら
ซูเปอร์ฮีโร่
レンジ外からのロングシュート、
อือหื ม
真正面、パンチングで弾けば
ลูกมันส่ายเป็นนักขึ้นบอล
無回転。
ใช่ยิงแบบโรนัลโดยิงอ่ะ คือลูกเมื่อกี้ถ้าเป็นในฟุตบอลจริงๆมันมีอยู่ครับมันเป็นวิธีที่เรียกว่าการยิงแบบ knuckleball ยิงอัดด้วยหลังเท้าเต็มๆแล้วให้ลูกมันคือลูกอ่ะมันจะพุ่งก่อนแต่พอมันจะถึงโกปุ๊บอ่ะลูกมันจะแบบมันโดนลมแล้วมันส่ายไปส่ายมาทำให้รับยากมากครับในเกมฟีฟ่าเขายังเอาไปใส่เลยนะเป็น feature แบบยิงฟรีคิกแบบ knuckleball อะไรอย่างงี้โหดมากโหดมากถือว่าแบบเอามาพยายามจะ implement ให้เข้ากับตัวละครได้ดีอะน่าสนใจอยู่
自分の武器を使ったゴールの方程式があって、
อืม
その延長線上に新しいゴールの感覚が生まれた。
ก็คือเอาของเก่าพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิม
つまり自分にできることの先にしかエゴの進化はない。だったら俺にできることってなんだ。
อืม ถ้าจะให้ผมวิเคราะห์ตรงๆไหมจากช็อตนี้ผมคิดว่า ผมอะยังไม่เห็นชัดๆหรอกแต่ผมรู้สึกว่าความสามารถในการที่จะแบบกระตุ้นเพื่อนก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะคือในบางครั้งเพื่อนมันเหมือนหลงทางหรือไม่มั่นใจอะไรอย่างนี้แต่อิซากิเป็นคนที่ตะโกนกระตุ้นเพื่อนอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้านั่นจะเป็นหนึ่งในทักษะพิเศษที่ช่วยให้ทีมพัฒนาไปต่อข้างหน้าได้อะผมว่านั่นถ้าจะเป็นอาวุธมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะศูนย์กลางของทีมอ่ะเป็นคนที่คอยเชื่อมทุกคนเข้าไว้ด้วยกันไม่รู้นะผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะแต่แบบตอนนี้ยังคิดมุมอื่นไม่ออก <laughs> ส่วนตัว
空間認識能力、走り回るかと。なんで俺はゴールを奪えたんだ。
ถ้าเอาด้วยฝีมือของความสามารถในการคาดการณ์คือมันควรจะเดาได้ว่าลูกจะหล่นไปทางไหนหรือว่าแบบจังหวะที่ยิงประตูแล้วมันไม่เข้าอะไรเงี้ยสามารถวิ่งไปซ้อนบอลเร็วได้ถ้าเป็นกองหน้าสไตล์เนี่ยมันจะมีภาษาในฟุตบอลอยู่เขาเรียกว่า fox in the box หมาจิ้งจอกที่อยู่ในกรอบเขตโทษอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่กองหน้าที่ยิงประตูได้ทุกจังหวะแต่มันจะเป็นอารมณ์แบบตัวที่อาศัยจังหวะเก็บตกแล้วรอคอยช้อนไม่มีคนอยู่ตรงนั้นนะแต่ไอเนี่ยอยู่ตรงนั้นพอดีถ้านี่เป็น skill จริงๆผมว่านี่ก็เป็น skill ที่ไม่เลวเหมือนกันนะสำหรับกองหน้านะคือทั้งรู้ว่าอีกฝั่งยิงยังไงหรือรู้ว่าโอกาสอยู่ตรงไหนแล้วจะได้ยิงอะไรอย่างนี้
あ、やべ、進みすぎじゃん俺。いや、打っちゃえ。
เฮ้ยสกอร์เปียน
よっしゃ。
โอ้ไม่เข้าอ่ะบนเส้น
聞いてねえし、お前が守備すんのかよ。
シュートの間合いには入れた。でも打てなかった。
มันไม่มีโอกาสได้เข้าไปอ่ะ
俺にドリブルっていう武器があれば、もっとボールキープできる肉体があれば。
อืม
進化のヒントは俺の中にしかない。
มันต้องค้นหาตัวเองให้เจออ่ะ
何ができて何ができなかった。
全然ダメじゃん。
หึ
あんなに生きがってたのに、なんで打たなかったの？君、無駄が多いよ。
อะไรอ่ะ
ナギ清志郎。
อืม โดนท้าทายว่ะ
そうこそ、なんで諦めないの？なんでまだ向かってくるの？バカなの？理解できないな。
คนที่แม่งไม่ต้องพยายามอะไรเลยแม่งก็เก่งนี่แม่งน่ารำคาญกันนะ
やめてると思うし。ね。
คนที่แม่งไม่ต้องพยายามเฮียอะไรเลยก็เก่งนี่แม่งน่ารำคาญเหมือนกันนะ <laughs> พอเวลาแม่งพูดอย่างเงี้ยแบบ ไม่ต้องซ้อมเยอะทำแบบนิดๆหน่อยๆก็พอผ่านไปได้แล้วอะไรอย่างงี้
うるせえよ天才。
เออ
今いいとこなんだよ。
ยุ่งจริงๆมึงนี่คนที่ไม่เคยไม่เก่งมาก่อนมันไม่มีทางรู้ว่าดิว่าคนพวกนี้มันต้องผ่านอะไรมาบ้างอะ
勝つか負けるか生きるか死ぬ、その極限状態の視線を超えるたびにストライカーは覚醒を余儀なくされる。
แม่งต้องตื่นขึ้นมาให้ได้อะ
俺が見たかったのはこれだ。アンニちゃん、ちなみに覚醒ってなんだかわかる？
การตื่นรู้คืออะไร
凡人が超人になったりするあれのことですよね。
อืม
スーパーサイ
ซูเปอร์ไซยา
全然違う。
พิษ
それはまだ成功体験のない人間の夢見がちなバカな妄想だよ。
อ่าโดนด่าอีกอ๋อแม่งก็คือทบทวนความสามารถตัวเอง
試行錯誤を重ね、
ลองผิดลองถูกเรื่อย
極限に立ち向かう時、
ๆก็คือหาตัวเองให้เจอนะ
覚醒とはお前がお前を学習する瞬間だ。
อืม
無駄が多いよ。
無駄。そうか、無駄だったんだ。
อืม
シュートを打つかどうか考えた一瞬。
ก็คือคิดเยอะเกินไปอะดิ
このストーカーマジうぜえ。お前が超優秀なのは認めてやる。
อืม
でも分かってきたぜ、お前の止め方。パスを受けた
อ่านออกแล้วเหรอวะ
お前はまずナギを探す。
อืม
お前もだぜレオ。あの天才君がいなきゃただの器用貧乏君だ。
แม่งปั่นชิบหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
チームブイきゅうばん御影レオ、肘による悪質なファウルによりイエローカード。
เฮ้ยศอกขนาดนี้ใบเหลืองเองเหรอ โดนยั่ว
一枚で退場させてやるよ。
ทำไมมันโดนศอกแค่นี้แม่งได้โดนใบเหลืองเองวะ ของจริงนี่แม่งใบแดงอะนะ วัดความเร็ว
こいつをぶち抜かなきゃゴールは奪えない。重心の裏をつく。
อืม
反応も早い。そうか。
รีแอคชั่นเร็วพอกัน
武器はおそらく爆発
อ๋อ มันเป็นพวกอารมณ์แบบไอ้นี่เร็วใช่ไหม
反応勝負じゃこいつの方が早い。
สปรินต์ระยะสั้นเร็ว
戦い方じゃ何回やっても
แต่ถ้าวิ่งยาวแข่งกันใครเร็วกว่า
待て、ないなら作り出せばいい。俺の武器をマックスに発揮できる。
นี่ไง เตะบอลแล้ววิ่งไป
もういないぞ、やけくそパス。
ก็กูวิ่งไปเอาเองได้อะ
世間知らずのお嬢だぜ。
มันทำได้ไง
あえっつってんだろ。
知ってるよ、バカメガネ。初速はな。
สปีดต้นน่ะเท่ากัน
覚醒とは常に極限状態
ว่าแล้ว
例えば自分より強大な敵と相対した
อ่ามันได้เรียนรู้เรื่องความสามารถของตัวเอง
の能力を集約させせることで。
คือเมื่อกี้อธิบายเรื่องจิงิริเพิ่มหน่อย คืออารมณ์แบบประมาณว่าถ้าออกสตาร์ทอ่ะ จังหวะวิ่งตีคู่กันไปช่วงแรกไอ้แว่นมันอาจจะเร็วกว่าก็จริง แต่พอในระยะยาวแล้วหลังจากที่ความเร็วทั้งคู่มันเท่ากันแล้วอ่ะ ถ้าวิ่งแข่งกันยาวๆผมว่าจิงิริอาจจะเร็วกว่า ด้วยความที่ว่าแรงปลายอะเร็วกว่า ผมเดาว่ามันจะเป็นมุมนั้น เออ ดีเหมือนกันเว้ย ถ้าไม่ตั้งใจดูที่แม่งจะแบบ <laughs> เหมือนจับไม่ได้อ่ะ เออว่ามันพยายามจะบอกอะไร ตอนนี้แม่งได้รู้อะไรใหม่ๆเยอะเลยเหมือนกันนะเนี่ย เอโกะแม่งฉลาดกว่าที่คิดนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป
初速で決まるじゅうメートル以内のエリアじゃ
อืม
こいつには勝てない。
ด้วย speed ต้นนะไม่ไม่ไม่ทางวิ่งได้หรอก
だったら俺の武器が一番効果的に発揮できる間合いに引きずり
ใช่ถ้าวิ่งวิ่งไกลแข่งกันยังไงก็ชนะ
込む。
speed ต้นไม่ได้แต่ว่าวิ่งไกลเร็วกว่าแน่นอน เชี่ย
ノルマは引っ込んでろ。
さあ、
อืม
試合終了まであとさんじゅっぷんだ。世界一のストライカーになるのはこの
เรียบร้อย
青い熱狂を支配する
ก้าวข้ามจุดอ่อนตัวเองได้แล้วว่ะ
人間だ。
มาครับ ช่วงทดเจ็บครับ
アディショナルタイム。
แต่ตอนนี้มีอะไรให้ดูบ้าง
おーい、
แข่งราชานักเรียนแบบว่ะ
俺の餃子。
เกียวซาของฉัน
ガガマルだ。
กากาบารุใช่ไหม
正解、似てる。
何やってんの？
แข่งกันเรียนแบบว่ะ
誰のモノマネでしょうか選手権。はいはい、次俺やる。
ใครวะ
裏切ってでも勝つ。
ยะ
お疲れ
โค้งเหรอ
チーム Z。
<laughs>
お疲れちゃん。
いや、誰でもできるだろ
เออ ใครๆก็ทำได้ป่ะ
じゃあ次ちぎりね。
จีรี่อ่ะ
う。いいよ、俺は。
やれやれ、引っ込み思案。
ใครอ่ะ
お嬢のモノマネデビュー。
จะทำเป็นใครวะ
仲良し絆ごっこしたいなら帰れ。ロックオフ。
เฮ้ย
優勝。
เอโกะ
ロックオフ、ロックオフ、ロックオフ、ロックオフ。
เขาบอกว่าในเวอร์ชันมังงะมันพูดว่า fuck off ใช่ไหมไม่ใช่ lock off เหี้ยในมังงะแม่งเดือดมากอะ <laughs>